สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นสี่ตัวของแอดฝน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี แปดหกสามทุกท่านอาจารย์คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งสอง สำหรับงวดใหม่ สูตรนี้คำนวณได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดระเด่นนะครับ เป็นสูตรคำนวณเด่นเหนือใต้ เลขเด่นสามตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลขแปดเข้าหลักร้อยนะครับ หวยออกแปดหกสามสองหนึ่ง สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองสาม ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับ นำข้อมูลไปใช้อย่างมีสติทุกครั้ง เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้น ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนแบบสี่ตัวของแอดขุนพิพร งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลขแปดเข้าหลักร้อย งวดก่อนหน้านั้นมาสองตัวนะครับมีสี่กับสาม เข้าสิบกับหน่วย งวดที่ออกแปดสี่สาม ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพิมพ์เป็นเก้าสี่สามครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน เด่นบนแบบสี่ตัวสูตรนี้ ของอาจารย์คำนวณได้ห้าหกแปดสี่นะครับห้าหกแปดสี่ ต่อมายังอยู่กันที่แนวทางของแอดขุนพิพรนะครับใบนี้สูตรครบสามตัว งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ผมไม่ได้ลงให้นะครับได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วย จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์ก็มาครบอยู่นะครับ มีสามมีหกแล้วก็มีแปด สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ สองทับหนึ่งทับหกแปด สูตรคำนวณครบสามตัวของอาจารย์ได้ หกสามสอง เจ็ดศูนย์หนึ่งทุกท่าน หกสามสอง เจ็ดศูนย์หนึ่ง แนวทางของแอดขุนพี่พรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบน เลขเด่นสองตัวของแอดมาลี งวดที่ผ่านมาคำนวณได้สามกับเก้าทุกท่าน ก็จะมีเลขสามเข้าหลักหน่วย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้แปดกับเก้าทุกท่าน เด่นบนเลขเด่นสองตัวนะครับ งวดใหม่ได้แปดกับเก้า วันที่ก็จะอยู่ด้านบนนะครับ สองทับหนึ่งทับหกแปด มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างนะครับ เลขเด่นสองตัว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หนึ่งกับเจ็ดนะครับ หนึ่งกับเจ็ด มาต่อกันที่แนวทางของแอดยอดเฮงนะครับ เด่นร้อยสิบหน่วย เลขเด่นสามตัว สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมีเลขแปดเข้าหลักร้อย งวดก่อนนั้นนั้นก็มีเลขสี่นะครับ เข้าหลักสิบ งวดที่ออกแปดสี่สาม ย้อนไปอีกงวดก็มีเลขหนึ่งนะครับ เข้าหลักหน่วยงวดที่ออกสองสองหนึ่ง สถิติก็ตามที่อาจารย์ทำมาให้ดูเลยนะครับ สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านบนครับ อาจารย์คำนวณได้ เก้าหกแปดนะครับ เก้าหกแปด วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เด่นร้อยสิบหน่วยของแอดยอดเฮง ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนสิบบน เลขเด่นสองตัวของสมุดบันทึก ใครตามสูตรนี้อยู่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ สูตรนี้ผมลงให้มาแล้ว สามงวดนะครับ เดินจริงสามงวดก็เข้าทั้งสามงวดเลยนะครับ งวดล่าสุด อาจารย์คำนวณได้สองกับหก ก็จะมีเลขหกเข้าหลักสิบ ส่วนเลขสองก็แถมไปล่างได้ด้วย งวดก่อนหน้านั้นคำนวณได้สี่กับแปดก็มีเลขสี่เข้าหลักสิบ เลขแปดไปหลักร้อย ย้อนไปอีกงวด อาจารย์คำนวณได้สองกับแปดนะครับ มีสองเข้าหลักสิบ ส่วนแปดก็แถมลงไปล่าง ทางเดินเลขสูตรนี้ ของอาจารย์เข้าทั้งหมดนะครับ เป็นสูตรเลขเด่นสองตัว สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้สี่กับแปดนะครับสี่กับแปด จัดไปครับใบเต็ม ใครตามแนวทางเด่นบนสิบบนสูตรนี้ของอาจารย์อยู่ แคปหน้าจอให้ไวนะครับ มีอยู่สองสูตรนะครับสูตรเลขเด่นสามตัวลงให้สองงวดนะครับลงไปแล้วตอนเช้าอันนี้เป็นสูตรเลขเด่นสองตัวนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สี่ ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบล่างเลขเด่น ห้าตัวนะครับของแอดถอดรหัสลับตัวเลข อาจารย์คำนวณได้สอง สาม สี่ หก ศูนย์นะครับสอง สาม สี่ หก ศูนย์แนวทางของแอดสตางค์ มาต่อกันที่แนวทางเด่นสิบล่างของแอด Pimmy งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็มีเลขสองนะครับหวยออกสองหนึ่ง สี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วย หลักหน่วยงวดก่อนก็เข้านะครับมีเลขหนึ่ง หวยออกสองหนึ่ง สี่งวดหลังสุดก็เข้าทั้งหมด งวดใหม่ใบด้านบนนะครับอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า สี่ ใบเต็มนะครับ สูตรคำนวณหลักสิบของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หลักหน่วยได้ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า สี่ แนวทางของแอด Pimmy ต่อมาจะเป็นแนวทางชุดเต็มสองตัวบนตรงโต๊ดนะครับของแอดกฤษธนกฤษ อาจารย์ทำได้โดยรวมก็ ประมาณยี่สิบชุดนะครับใครชอบก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงชุดเด่นเอา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชา แนวทางของอาจารย์ปรีชางวดที่ผ่านมากลับมาเดินต่อนะครับ ชุดสองตัวของอาจารย์มีสองหนึ่งตรงๆถูกทัน หลังจากงวดก่อนหน้านั้น อาจารย์คำนวณหลุดไปนะครับ สามงวดหลังสุดของอาจารย์ก็เข้าสองหลุดไปหนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเลขเด่นของอาจารย์ได้ห้านะครับ ชุดสามตัวอยู่ตรงนี้ทุกท่านหกชุด ส่วนชุดสองตัวของอาจารย์ที่ทำได้ ก็จะมีห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ สาม ห้า สาม สอง สาม หนึ่ง สาม เก้า ห้า หก แล้วก็หก สี่นะครับ แนวทางของอาจารย์ปรีชา ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์บุญรอด อาจารย์บุญรอดงวดที่ผ่านมาข้อมูล เลขเด่น ส่วนด้านบนของอาจารย์คำนวณได้เลขแปดเข้าอยู่นะครับ ชุดสองตัวของอาจารย์ ก็จะมีแปดสามเข้าคู่โต๊ด สามตัวของอาจารย์ก็เข้านะครับหกแปดสามมาเป็นตัวกลับ งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณเลขเด่นก็ได้ห้ากับแปดนะครับชุดสองตัวด้านบนทุกท่าน ชุดเน้นก็จะมีแปดศูนย์ แปดสอง แปดเก้า มาดูชุดสามตัวกันเลยนะครับอยู่ด้านล่าง อาจารย์คำนวณได้สองห้าแปด เก้าห้าสี่ เก้าห้าแปดครับ ส่วนชุดที่อาจารย์ชอบ ก็คือสี่แปดสอง สามห้าเก้าแล้วก็หนึ่งห้าเก้า ในวงเล็บแปดศูนย์แปดทุกท่าน แนวทางของอาจารย์บุญรอด ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ